One News ตรงไปตรงมา
ตลาดหุ้นจีนที่ทั่วโลกกำลังจับตามองว่าจะเกิดฟองสบู่แตก ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกหรือไม่ หลังเกิดการกระตุ้นตลาดและเก็งกำไรกันอย่างผิดๆนะครับ วันนี้สถานการณ์ตลาดหุ้นของจีนดีขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วครับด้วยมาตรการสนับสนุนจากทางรัฐบาล ติดตามประเด็นนี้จากรายงานครับ
หลังจากทั่วโลกต้องเผชิญภาวะวิกฤตตลาดหุ้นต่อเนื่อง 4 สัปดาห์ โดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนดิ่งฮวบลงมาต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นในเอเชียโดยเฉพาะฮ่องกง แต่วันนี้ตลาดหุ้นจีนได้ส่งสัญญาณฟื้นตัวแล้ว โดยดัชนี CSI 300 ของลิสต์กลุ่มบริษัทใหญ่ยักษ์ที่สุดในเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นพุ่งสูงขึ้นอีกร้อยละ 6.1 ขณะที่ดัชนีคอมโพสิตของตลาดเซี่ยงไฮ้ขึ้นอีกร้อยละ 5.4 และหุ้นของฮั่งเส็งเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.46 สัญญาณการฟื้นตัวที่ดีเหล่านี้เกิดจากมาตรการของรัฐบาลจีนในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงมาตรการการตัดลดอัตราผลกำไร การระงับการจำหน่ายหุ้นใหม่แก่ประชาชน การตั้งกฎหลักประกันเงินกู้ ตลอดจนให้ธนาคารกลางนำเงินสดมาหนุนหลังเป็นค่านายหน้าซื้อหุ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ สั่งห้ามไม่ให้ผู้ถือหุ้นจากบริษัทรายใหญ่ขายหุ้นของตัวเอง หุ้นจีนที่เริ่มดีขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ประกอบกับนักลงทุนที่มั่นใจและมีความหวังมากขึ้น หลังกรีซยื่นเสนอแผนปฏิรูปฉบับใหม่ เตรียมเจรจากับเจ้าหนี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ทำให้ตลาดหุ้นในเอเชีย ทั้งเกาหลีและญี่ปุ่น สามารถฟื้นตัวตามมาด้วย อย่างไรก็ตาม นักเศรษฐศาสตร์หลายกลุ่ม ยังคงวิตกต่อความมั่นคงของตลาดหุ้นจีนในช่วงนี้ว่า จะประคองหรือรักษามูลค่าหุ้นให้คงอยู่ได้นานเท่าไหร่ เนื่องจากภาวะวิกฤตตลาดหุ้นดิ่งฮวบในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อาจส่งผลกระทบระยะยาวต่อเสถียรภาพของตลาดหุ้นจีน
Overall global market sentiments do not keep improving, the risk is that China could slide back. And to that extent, even if it's not a dead cat bounce per se, it would not be a one-way recovery path for Asian stocks. So we should still be braced for more volatility and certainly for bouts of sell-offs.
ทั้งนี้คงต้องเฝ้าจับตาดูต่อไปว่า แนวโน้มความมั่นคงของตลาดหุ้นจีน ได้รับผลกระทบระยะยาวจากตลาดหุ้นโลกหรือไม่ รวมถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา หลังการเจรจาระหว่างกรีซและกลุ่มเจ้าหนี้สหภาพยุโรปที่จะมีขึ้นในสุดสัปดาห์นี้
One News ตรงไปตรงมา